เลรถบ้านรับซื้อรถยนต์มือสองรถบ้านเจ้าของขายเอง ย่านหทัยราษฎร์ตรงข้ามตลาดสุวรรณเกลียวทองหรือหทัยราษฎร์31 รับซื้อรถเก่าและรถใหม่ ให้ราคาสูงจนคุณพอใจ มีบริการรับซื้อถึงที่เช็คประเมินราคาให้ฟรี ไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายแลกเปลี่ยน turn นึกถึงเลรถบ้าน ย่านหทัยราษฎร์มีนบุรีกรุงเทพ
เลรถบ้าน
และคลิปนี้พามาดู MG HS 1.5 X Turbo ตัวท็อปสุดซันรูฟปี 2019.20 ในราคา 365,000 บาทเท่านั้น ผ่อน 6,800 ตลอดสัญญา
ออปชั่นนะครับผมได้กล้อง 360 รอบคันนะ เจ้าคันนี้นะกล้องหน้ากล้องข้างนะครับ กล้อง 360 รอบคันเซ็นเซอร์ถอยหลัง ถึง 4 จุดนะครับ กล้องมองหลัง ตู้ smart keyless นะครับ เพียงแค่กดตรงนี้นะครับ เพียงแค่กดตรงนี้ก็ สามารถเปิดได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเอากุญแจขึ้นมานะ สติกเกอร์เพจเดิมโรงงานเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ ภายในเบาะ สีดำตัดด้วยสีแดง สีแดงตัดด้วยสีดำนะครับ อย่างหรูเลยภายในหอมมาก นะแล้วเบาะ สวยมากนะ ที่วางแก้วน้ำโอ้โหดีไซน์เหมือน BM นะครับ Luxury มี แอร์หลังด้วยนะครับพรมกระดุมหลังคาสลูป ภายในนะครับ ปุ่ม push start สตาร์ทให้ชม คันนี้นะครับผม เลขไมล์นะ120,000นะ พวงมาลัย multifunction นะมี paddle shift ด้วยตัวท็อปสุด กล้อง360รอบคัน นี่นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับผมปรับตามหน้าจอได้เลยหน้าจอเป็น touch screen นะครับ12 นิ้วกว่า ช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ Apple CarPlay หลังคาซันรูฟนะครับใช้งานได้ครบ พาโนรามานะครับหลังคากระจก นะครับคอนโซลประตูนะสีแดงนะครับมีไฟ LED รอบคันอย่างนี้เลยนะครับตกแต่งได้สวยมากนะครับ ไฟ
และสำหรับ MG HS 1.5 X Turbo ตัวท็อปซันรูฟปี 2019.20 ท็อปสุดในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน รถบ้านแท้มือเดียววิ่ง 120,000 กว่าโลในราคา 365,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยครับ หรือผ่อนอยู่ที่ 6,800 บาทต่องวดตลอดสัญญา รถสวยๆ รถบ้านแท้วิ่งน้อย ราคาสุดคุ้มอย่างนี้รีบเลยครับ ป้ายแดงล้านกว่าบาทเราขาย 365,000 บาทเท่านั้น และคันนี้รอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะครับ โทรมาเลย